ความในใจเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรียงจาก ตอนแรกนะครับที่ตามอายุ
ตามวัน
ตามวันเกิด
เออพูดถึง
อย่าช็อตที่เอาไป
สวัสดีครับ ก็ ผมเอาจริงๆอ่ะก็ เดือนนี้เป็นเดือนที่เหนื่อยมากๆสำหรับผมผมพูดจริงๆรู้สึกว่า ผมซ้อมผมอะไรผมพยายามทุกอย่างมากๆแล้วก็เจอหลายเรื่องเจออะไรมากในในเดือนนี้แล้วรู้สึกว่า ดีใจมากๆที่มีแบบทุกคนคอยแบบส่งข้อความหรือส่งจดหมายผมนั่งอ่านจดหมายมาผมนั่งร้องไห้ในห้อง แล้วก็ ทีนี้ผมนั่งดู X ดูอะไรอย่างเงี้ยผมแบบ มีหลายอย่างเกิดขึ้นมากแล้วผมก็ดีใจมากที่มีคนยังคอยแบบว่า ให้กำลังใจผมแบบว่าบอกว่าพรุ่งนี้มันไม่เป็นไรมันมี อะไรดีๆเข้ามาแล้วพอ ร้องเพลงก่อนนะฮะ เพลงนี้มันทำให้ผมนึกถึงว่าเดือนนี้ผ่านอะไรมา ผมไม่นึกถึงใครก่อนเลยผมนึกถึงพวกคุณก่อนจริงๆผมขอบคุณมากๆนะครับ ผมไม่รู้ผมจะพูดอะไรแล้วคือแบบขอบคุณจริงๆมันเป็นเดือนที่มีความหมายกับผมมากๆสนุกมากๆจริงๆขอบคุณทุกจังหวัดขอบคุณเชียงใหม่ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณพี่ๆทีมงาน ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม จังหวัดแรกเนี่ย ก่อนที่จะขึ้นเวทีมันมีความรู้สึกตื่นเต้น จังหวัดเนี้ย มันเป็นความรู้สึก ตอนพวกผมอยู่หลังเวที แล้วแบบเขาจะมีเพลงเปิดคอให้ทุกคนฟังใช่ไหมครับ ตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นน่ะ ผมพูดกับเพื่อนๆว่าแบบ วันเนี้ยใจเราแบบ ใจเราทั้งสิบสองคนนะมันแบบมันเชื่อมกัน เชื่อมกับบัส ทีมงาน กับทุกคนหลายพันคนที่อยู่ที่นี่ ใจเราเชื่อมเป็นอันเดียวกัน แล้วเพลงภาพเรามันก็ขึ้นมา เพราะงั้น ผมอยากจะบอกว่าการที่พวก ผมมาอยู่ตรงเนี้ย ผมว่ามันไม่ใช่การแบบว่าการแสดงหรือว่า แค่ มามอบความบันเทิงให้ทุกคน มันไม่ใช่แค่ศิลปินกับแฟนคลับ แต่ว่า ความรู้สึกของเราอ่ะมัน มันเชื่อมถึงกันอ่ะตอนที่เราอยู่ตรงเนี้ย วันนี้ก็เลย รู้สึกตื้นตันใจมากๆครับ ที่ได้มาหาทุกคนได้มา perform ให้ทุกคนได้เห็นได้มอบความสุข ก็ สุดท้ายนี้อยากจะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ รักพวกเราแล้วก็มาหาพวกเรา พวกผมก็รักทุกคนมากเหมือนกันนะครับ
ครับ ก็ เดือนนี้นะครับทั้งทั้งเดือนที่เรามีแฟนคอนกันมา แล้วก็จริงๆเรารับตรงๆเลยว่า เหนื่อยมาก เราซ้อมกันเยอะมาก ยังไม่อยากร้องไห้มาอายอ่ะ <laughs> ยังไม่หลอก อายพ่อเลย ก็ ในในใน ในทุกที่ ที่นี่เราทุกที่ที่ผ่านมามัน ฮาร์ทเรียนรู้อะไรจากมันเยอะมากๆจริงๆครับ ฮาร์ท ก้าวข้ามอะไรหลายๆอย่าง เพราะมีทุกคน ทุกคนคือ เป้าหมาย เพราะว่าแบบอย่างเช่น มามามาโชว์คอนเสิร์ตเนี่ยเป้าหมายก็คือทำให้ทุกคนมีความสุข นะไม่ต้องการอะไร เลยไม่ต้องการแบบ ไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องเต้นดียังไงเต้นร้องยังไงแต่ว่าแบบ ถ้าทุกคนมีความสุขอันนั้นคือฮาร์ทแบบโอเคแล้วอะ แล้วก็อยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามทุกคนก็จะคอย เชียร์เราคอยสนับสนุนเรา ฮาร์ทก็อยากจะบอกว่าการมีทุกคนการมี บี อาร์ อยู่ข้างๆ เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฮาร์ท
ครับผมก็ อันนี้ก็เป็นที่สุดท้ายแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างผ่านไปเร็วมากเลยก็ จริงๆก็เป็นช่วงเวลาที่เหนื่อยมากแล้วก็สนุกมากเช่นกัน เอาจริงแบบตอนแบบช่วงแบบ week แรกๆแบบผมเครียดแบบเครียดมากเพราะว่ามันเป็นแบบช่วงสอบ midterm พอดีเลยแล้วก็ ผมจำได้ว่าแบบผมไม่ได้นอนเลยมันสอบวันจันทร์วันเก้าโมงคือแล้วก็แบบ ไม่ได้ไม่ได้แบบอ่านหนังสือกับเพื่อนเลยแต่ว่าเหมือนแบบตอนตอนทรายอะมี บี อาร์ ก็แบบเรียนอยู่มอเดียวกับผมเหมือนกันแล้วเหมือน เขาก็บอกว่าพรุ่งนี้เช้าเขามีสอบเหมือนกัน ผมก็เลยแบบอ้าวมีเพื่อนแล้วเว้ย นายก็แบบไม่อ่านหนังสือกันหรออะไรประมาณนั้น ก็รู้สึกว่า การได้มาเจอทุกคนในแฟนไซน์รอบนี้ทำให้ผมแบบเป็นตัวเองมากขึ้น แล้วก็ทำให้แบบ ผมสนิทกับทุกคนมากขึ้น แล้วก็ผมรักทุกคนมากๆนะครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าการมาคอนอะไรอย่างเงี้ยผมรู้ว่าแบบมันก็แบบ มีค่าใช้จ่ายเยอะแบบใช้เงินเยอะ แต่ว่าหลังจากนี้ทุกคนก็อย่าลืมแบบ รักตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณที่รักพวกเราแต่พวกเราอยากให้ทุกคนรักตัวเองด้วย อย่าลืมแบบหาอะไรอร่อยๆกิน แล้วก็ ซื้อเสื้อผ้าเท่ๆสวยๆเพราะว่าเนี่ยจบคอนแล้วผมก็จะไปซื้อของเล่นต่อเหมือนกัน
กำลังดีเลย
ก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาให้กำลังใจพวกเรา ผู้คนจะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปครับ ผมรักทุกคนนะครับ
ครับผมก็ นี่ก็เป็นแฟนคอนครั้งแรกของพวกเราเนาะ ก็อยากจะให้ พวกเราทุกคนนะครับ จดจำ ช่วงเวลานี้ไว้ดีๆช่วง หนึ่งเดือนกว่าๆที่ผ่านมา ที่เรามีโชว์กันห้าอาทิตย์ ก็ มันเหมือนเป็น จุดเริ่มต้นด้วยนะ ที่แบบว่าก่อนที่ เราจะ เติบโตขึ้นไปกว่านี้ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เราเริ่มรู้จักทุกคนมากขึ้น จากอ่ะอย่างเช่น อย่างที่ภูพูดไปตอนแฟนไซน์ หรือว่าตอน bye bye เนี่ยก็เลยรู้จักทุกคนมากขึ้น ก็ โอ้โห พูดไม่ออกเลยว่ะ อืมอ่ะผมขอพูดประโยคประโยคนึงแล้วกัน ก็คือ ทุกคน เหมือนหนังเรื่องโปรดของเปอร์ครับ ที่ เปอร์อยากดูทุกวันเลย ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ที่นี่ก็เป็นที่สุดท้ายอย่างที่ทุกคนรู้แล้ว ซึ่ง ผมว่าก็อยากยอมรับว่าจริงๆแล้ว คิดว่าพวกเราทุกคนเนี่ยก็เหนื่อยมากๆแต่ว่ารู้สึกว่า ความเหนื่อยเนี่ย มันไม่มีทางแบบว่ากลบความสุขที่ทุกคนมอบให้เราได้ ความสุขที่ที่ทุกคนส่งมา มันเป็นอะไรที่มันยิ่งกว่าความเหนื่อย เหนื่อยขนาดไหน ทุกอย่างที่คนส่งมามันก็กลบสิ่งนั้นทำให้ไม่รู้สึกเหนื่อยไปเลย คือวันนี้ก็อยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับ ที่แบบว่า ส่งอะไรหลาย ๆ อย่างมา เช่นแบบว่ารอยยิ้มของทุกคนเสียงหัวเราะ หรือว่าป้ายชื่อต่าง ๆ นะครับ หรือว่าแบบโปรเจกต์ต่าง ๆ พวกเราก็เห็นทุกคนนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนสำหรับทุกอย่างที่ทุกคนทำนะครับ แล้วก็ เออเมื่อกี้เห็นป้ายแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ เขียนว่า you mean the world to me so what I want to say is you all also mean the world to me. Thank you.